ทั้งอุปกรณ์ไฟเตอร์ CP Magic แล้วก็ Toyota K Motor ด้วยบอกโอ้โหตอนนี้คิว ที่รอจัดเนี่ยโอ้โหเพียบเลยทั่วเมืองเลยทีเดียว แล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับอุทัยทัพอาสานี่นะครับที่ปรึกษาบริษัท SK ชาวเลจำกัดคุณสมชัยนะ ก็สุขแสงชูแล้วก็ณัฐพัฒน์สินีสารด้วยพร้อมทั้งนายกอ๋อบ้านหีบอยุธยา
เอาละครับคู่นี้นี่ดูแล้วจะเดือดแน่นอนนะครับเพราะว่าเพียงยกแรกนี่ก็เริ่มแลกกันอย่างเจ็บๆแล้วนะครับโดยเฉพาะฉมวกทอง วันนี้ถือว่าชกที่ภาคใต้นะครับ ชกในถิ่นนะครับพยายามจะเบียดเข้าหาขยับเข้าหา พันพยัคฆ์เองนี่เริ่มจะออกแข้งซ้ายสวยๆฉมวกทองนี่ดูว่ามุ่งมั่นเหลือเกินนะครับเขาบอกว่ายอมรับฝีมือเป็นรองแต่มั่นใจนะครับวันนี้จะไม่ทำให้พี่น้องชาวใต้ผิดหวังต้องติดตามกันครับ
นี่นะครับน้ำหนักอย่างนี้สมัยในอดีตนะมีทั้งผุดผาดน้อยหัวไซ วิชาน้อยหรือแม้กระทั่งแสนศักดิ์ หานศิลาทองอย่างนี้ดีเซนน้อยก็มีคุณพลสกลพิทักษ์หรือจะเป็นหนองคายหรือว่าวิชิตลูกหมอปลาสร้อย เดชฤทธิ์อิทธินุชิตอภิเดชอย่างนี้อดุลวิชาญนะสมพงษ์ราวีพรศักดิ์สุพรชัยหรือแม้กระทั่งแดนชัยปราบธรณีหรือว่าจะเป็นนำศักดิ์ยนตรกิจในรุ่นนี้นะครับในน้ำหนัก135นี่แหละดังๆทั้งนั้น
เอาละครับเรียกว่าชิงจังหวะออกแข้งกันนะครับตอนนี้ทางด้านฉมวกทองเป็นฝ่ายเปิดเกมชวนทะเลาะนะครับในขณะที่พันพยัคฆ์นี่มีแข้งซ้ายสวยๆนี่ตวัดขึ้นมาสูงๆนี่เฉียวไปเฉียวมาหลายรอบแล้วนะครับถ้าทางด้านของฉมวกทองนี่กาดตกนิดเดียวก็มีสิทธิ์หลับไหลได้เหมือนกันครับ
ในอดีตนี่เบอร์ดังๆเจอหมดแล้วนะครับฉมวกทองครับ ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ชวนน้องทะเลาะอย่างเดียวครับเดินเข้าไปน้องถีบสกัดรุ่นพี่เอาไว้ก่อนครับ หมัดซ้ายและแข้งซ้ายครับของพันพยัคฆ์นะครับ เนี่ยรุ่นพี่รุ่นน้องครับบนสังเวียนผืนผ้าใบเขาทักทายกันแบบนี้ครับ โอ้ยศอกครับ
โอ้โห แกมา
แม่ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเจอ
แกมาลำข้าง
ครับผม
แกพายเรือแจวข้าง
ดูว่าฉมวกทองนี่จะชกยังมีความสุขเหลือเกินนะครับโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนแต่ก็เดินยิ้มเข้าหาตลอดเหมือนกันดูว่าจะมั่นใจครับดูวงในนี่แหละครับที่ว่าอาชีพของฉมวกทองแต่จะตีได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าโดนทางด้านของพันพยัคฆ์นี่คอยไล่คอยกดแขนเอาไว้ครับ
เจอหน้าฉมวกทองที่ไหนก็แล้วแต่ แกไม่เคยหน้าบึ้งอ่ะ หน้าแกยิ้มตลอด
B12 ครับ
เอาเอกชุมพรเอาบอกมาเรียบร้อยเอา
เอาละครับพยายามเบียดชนอย่างเดียวแล้วนะครับทางด้านของฉมวกทอง รู้นะครับว่าอยู่วงนอกเนี่ยหลักเหลี่ยมเชิงฝีมือมวยเป็นรองแน่ตอนนี้ต้องเบียดปล้ำในก็ยังโดนทางด้านของพันพยัคฆ์นี่พยายามไล่แขนสู้นะครับมาแล้วครับตอนนี้วงในของฉมวกทองเริ่มจะตีไปเรื่อยแล้วนะครับอย่ายุบอย่าย่นนะครับทางด้านของพันพยัคฆ์
ทีมจิตรเมืองนนท์ไม่ค่อยเชียร์เพราะว่ารู้ว่าพันพยัคฆ์นี่ต้องตั้งรับ แล้วก็คอยโต้สวยๆแต่ถ้าบอกว่าเกิดว่าดวงสมพงษ์นี่ต้องเชียร์นะเพราะว่าแกลุยอย่างเดียวต้องลุ้นต้องลุ้น มาดูคู่นี้นะครับฉมวกทองจะตีได้หรือเปล่า เพราะว่า วงนอกนี่ไม่ต้องคุยอ่ะอย่าคุยกันต้องวงในอย่างเดียวแล้วฉมวกทอง
โอ้โหถ้าวงในฉมวกทองนู่นแหละครับ คุยกันได้ยันเช้าครับ น่าจะเป็นภาษาเดียวกันครับโอ้โหมีศอกครับ เดินขยับเข้าหาครับฉมวกทอง ในสีเสื้อของไฟเตอร์มวยไทยนะครับโดนถีบสกัดเอาไว้ก่อนครับพันพยัคฆ์
ดูว่าทางด้านของ พันพยัคฆ์นี่ดูว่าจะสายตาดีนะครับคอยขยับหลอกล่อมีหมัดมีแข้งแต่ฉมวกทองนี่ไม่สนชนอย่างเดียวนะครับพยายามจะเบียดเข้าไปต่อยหมัดฟันศอกเอาแล้วครับวงในตีพยายามจะปล้ำในแต่ว่ายังล็อกไม่ได้โอ้โหโดนบวกศอกเหมือนกันนะครับพันพยัคฆ์นี่ก็มีศอกคอยดักครับ
เอาแกไปไปเรื่อยไปไปเรื่อย คุกคิกคุกคิกไปเรื่อยคอยกันกันกันไปเรื่อย ยังตีไม่ถนัด กรรมการแกะแยก
มีได้มีโดนนะครับ แต่ฉมวกทองคงคิดในใจครับพี่โดนของหนูพี่ทนได้นะแต่ถ้าหนูโดนของพี่บ้างเดี๋ยวรู้กันครับเดินเข้าหาต่อแล้วครับฉมวกทองครับขยับขยับเข้าไปครับ แข้งซ้ายครับเดินเข้าไปเจอแข้งซ้ายของพันพยัคฆ์
ดูแล้วทางด้านฉมวกทองนี่ต้องเดินให้เร็วกว่านี้นะครับเอาละครับเพราะว่าถ้าไปยืนคุยนี่จะเข้าทางของ พันพยัคฆ์ทันทีนะครับเพราะว่าแข้งซ้ายนี่เอาแล้วครับตอนนี้เปียดเข้าไปพอเกาะในได้นี่เสียงเชียร์นี่มาเลยนะครับทางด้านของฉมวกทองเอาแล้วครับเริ่มจะตีได้โอ้พันพยัคฆ์ก็ไล่แขนแทงสู้เหมือนกันครับ
เอาวงในเขตอาวุธชั้น เขตอาวุธชั้นอยู่แล้วฉมวกทอง พันพยัคฆ์นอกเอาไป เอาไปเถอะ ทุกเรื่องทุกลูกเอานายของฉัน นี่ให้ใจรถต้นคอก่อน นอกฉันไม่เอาด้วยชั้นในชั้นในเอากรรมการแยก
ถือว่ายังไม่เร่งเท่าไหร่นะครับเกมของฉมวกทองครับช่วงปลายยกที่2ครับชกไปยิ้มไปนะครับอารมณ์ดีครับเดินเข้าหา ถีบเอาไว้เลยครับโอ้โหน้องรังเกียจพี่ซะแล้วครับแบบนี้ครับ
ดูว่าเดินช้านี่โดนแข้งซ้ายแน่ครับเพราะว่าดูพันพยัคฆ์นี่จะมั่นใจเอาแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันต่อในยกที่3ครับ เครื่องน่าจะเริ่มติดแล้วนะครับ
อ้าวอย่าติดช้าสิ ต้องติดเร็วต้องติดเร็วต้องติดเร็ว อยู่นอกไม่ได้อยู่นอกไม่ได้พันพยัคฆ์ก็ยอดอยู่แล้วยอดมวยอยู่แล้วอ้าวทุกลูกทุกลูก อ้าวฉมวกทองเลาะไป หาเรื่องทะเลาะหาเรื่องทะเลาะอย่างเดียว
โมเมนตัมของเกมอยู่ที่วงในแล้วนะครับยกนี้ครับ ประเภทดีเซลเครื่องร้อนช้าแล้วครับฉมวกทองครับเดี๋ยวดูครับ พอเดินบี้ติดติดหายใจรดต้นคอเนี่ย พันพยัคฆ์จะเถียงได้ไม่ได้ครับเด้งตีขวาครับเสียบเข่าซ้ายคืนครับพยายามป้ายหน้าขวางหน้าไว้ครับ
เอาละครับถ้าหยุดเมื่อไหร่นะครับทางด้านของพันพยัคฆ์ไม่โต้นี่ยุ่งนะครับเพราะฉมวกทองนี่ดูว่ายิ่งชกนี่เริ่มจะได้ใจเบียดเข้าหานี่แหละครับอาศัยความใหญ่เบียดเข้าไปวงในชวนทะเลาะไปเรื่อยนะครับดูครับพยายามเบียดแต่พันพยัคฆ์โอ้โหลูกนี้ดึงนี่ไม่พ้นนะไม่เต็มข้อนะถ้าเต็มข้อนี่เป็นเรื่องเลยครับ
โอ้ยเจ้าพระคุณเอ้ยดีนะ ถ้าเกิดว่าเงยหน้ามาช้านิดนึงเดินแหมแย่เลยอ่ะโดนเตะ มาโดนเทอีกแล้ว โอ้ต้องบุกอีกบุกอีกบุกอีกแต่แกยิ้มตลอด ในเรื่องน้ำใจต้องยกให้แกฉมวกทองแพ้ชนะขอทะเลาะอย่างเดียว
สนใจครับเดินเข้าหาอย่างเดียวครับฉมวกทองครับ สับมาก็สับคืนครับวงในตีไม่ตีครับตีเข่าขวาเด้งไปแล้วฉมวกทองพันพยัคฆ์เสียบคืนครับมีศอกสลับด้วยครับฉมวกทองพันฉมวกทองแทงซ้ายครับ โอ้โหดูเสียบแต่ละดอกครับ
เอาละครับวงในตอนนี้ฉมวกทองเริ่มจะทำได้ดีนะครับเดินเบียดเดินชนปล้ำในโอ้โหแต่ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งจริงๆนะทางด้านของพันพยัคฆ์นี่ขยับหลอกล่อนี่แหละครับเสียบเข้าไปแล้วครับตอนนี้วงในดูนะครับยุบย่นนิดเดียวนี่เป็นเรื่องครับโอ้ยฉมวกทองพยายามจะเร่งวงในโอ้ยตีเข้าไปตีเข้าไปทางด้านของพันพยัคฆ์พยายามจะไล่แขนโอ้โหโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับ
โอ้โหแล้วแกทับไปด้วยนะโอ้โห พันพยัคฆ์ขึ้นมาเฉย ต้องเก็บอาการนะต้องซ่อนอาการให้ดีนะ เอ้าฉมวกทองได้ทีขี่แพะไล่แล้ว ได้ทีแล้วได้ทีขี่แพะไล่เอา ไหนของฉันบิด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 มายังตีไม่ทัน
เนี่ยวงในพอจับได้พันพยัคฆ์เองก็พยายามไม่ให้นักชกรุ่นพี่ตีง่ายๆครับ บางทีบางจังหวะก็ชิงทำก่อนเลยครับเนี่ยเหน็บเข่าซ้ายครับโต้คืนด้วยเข่าซ้ายนะครับฉมวกทอง
เอาละครับเริ่มจะคล้องได้แล้วครับตอนนี้ฉมวกทอง พันพยัคฆ์ยุบย่นไม่ได้นะครับตอนนี้ต้องขยันโต้ขยันออกแต่ดูว่าฉมวกทองเนี่ยเริ่มจะได้ใจแล้วครับตอนนี้เบียดเข้าไปเรื่อยเอาละครับโอ้โหดักแทงพันพยัคฆ์แต่โดนเกาะพอเกาะนี่ก็ยังมีไล่แขนแทงเหมือนกันเอาละครับโอ้โหสนุกแน่ครับ2ยกที่เหลือครับ ยกนี้นี่ปล่อยตัวออกมานี่ถึงตัวทันทีครับทางด้านของฉมวกทองนี่นะครับพอของได้นี่ปั้มปั้มตีโอ้ยเอาเลยครับอย่างนี้สนุกแน่ครับ
ทะเลาะอย่างเดียวเอา ลุย ดับเครื่องชน เอาขยับซ้ายไป ซ้ายไปสองซ้ายแล้วนะเอา ไหนหนึ่งเข่า หนึ่งเข่าสองเข่าแล้วฟันมาตีอีกดอกหนึ่งเอาพันพยัคฆ์ไม่อยากเข้าใกล้ แหมแก จมูกทองกันเลื้อยเลื้อยเลื้อยอย่างเดียว
พยายามตั้งกำแพงขวางเอาไว้เลยนะครับพันพยัคฆ์ครับ ขณะที่ฉมวกทองนี่ วงในมีศอกสั้นๆด้วยครับเสริมเติมเพิ่มเข้ามาครับแทงก่อนเลยครับพันพยัคฆ์ครับ เล่นแล้วพยายามกอดเก็บอาวุธวงในเอาไว้ครับไม่ให้ ฉมวกทองได้ทำอะไรสบายๆครับ
ดูว่าพันพยัคฆ์เองตอนนี้นี่พยายามจะเล่นวงนอกไม่ยอมแล้วนะครับแต่ว่าฉมวกทองไม่สนเบียดปล้ำในอย่างเดียวรู้นะครับว่าทางด้านของพันพยัคฆ์เนี่ยหยุดไปนานเหมือนกันสภาพร่างกายนี่ถ้าโดนยุบโดนเบียดหนักๆนี่จะมียุบได้เอาเลยครับตอนนี้เริ่มมาแล้วครับตอนนี้แต่ว่าพันพยัคฆ์เองพยายามไล่แขนสู้นะครับมีแข้งซ้ายวงในก็ไล่แขนแล้วก็แทงโต้ครับ
เอาลุยดับเครื่องมาเลยดับเครื่องมา เปิดหมวกดับเครื่องเอาลุยลุยฉมวกทอง แม่แต่พันพยัคฆ์แกก็ ก่อนเข้าก่อนเข้าเอา ก่อนเข้าในตีไปทีหนึ่งไล่ไล่เอ้า แม่ แกปุ้นเปลี่ยนปุ้นเปลี่ยนปุ้นเปลี่ยนอยู่อย่างนี้ตลอด
ตอนนี้ต้องเร่งแล้วครับแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้น้องเนี่ยหมดครับ
เอาละครับเกมตอนนี้นี่ถือว่าสนุกแล้วนะครับอะไรที่ว่าแน่ๆนี่เริ่มจะไม่แน่แล้วนะครับเพราะว่าฉมวกทองนี่เริ่มเบียดติดโอ้โหวงในดูวงในตีครับเอาละครับทางด้านของพันพยัคฆ์พยายามจะไล่แขนสู้โอ้โหฉมวกทองพยายามเร่งอย่างเต็มที่แล้วครับตอนนี้
แต่ตัวเองอย่าเพิ่ง ครับ
อ้าวลุย เดิน อย่าหยุดไม่หยุดแล้วฉมวกทองไม่หยุดเอาถีบยันทีหนึ่งพันพยัคฆ์ซ้ายไปเตะยัดเอาจับขาเทแม่เทไม่ได้เทไม่ลงกรรมการแกะแยก
ไปปลายยกที่4นะครับตีตื้นขึ้นมาได้ดีแล้วครับฉมวกทองครับเดินเข้าไปเจอแข้งซ้ายครับ ช่วงปลายๆนี่เดี๋ยวรู้กันแล้วครับว่า2ปอนด์ที่ต่อน้ำหนักกันมีปัญหาหรือเปล่าครับพยายามเทแต่ไม่ล้มนะครับแทงเข่าซ้ายครับฉมวกทอง
โอ้โหตอนนี้ต้องขยันต้องเดินต้องชนนะครับแต่ดูว่าพันพยัคฆ์เริ่มจะมั่นใจเริ่มจะคุมเกมนะครับออกมาขยับหลอกล่อแล้วก็ออกแข้งซ้ายสวยๆในช่วงปลายยกนี่ฉมวกทองก็ไม่ยอมครับพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าอย่างเดียวเอาเลยครับเกมการชกตอนนี้นี่ถือว่ากลับมาคู่ขี้สูสีอีกครั้งแล้วนะครับหยุดไม่ได้นะครับยุบไม่ได้เอาเลยครับเริ่มแรงขึ้นมาอีกแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของฉมวกทองโอ้โห เอาเลยครับเดี๋ยวมาดูกันในยกสุดท้ายครับ
เหมือนเดิมครับฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยเตะขวาไปก่อนเลยครับเจอแข้งซ้ายของพันพยัคฆ์คืนมา แข้งขวาแข้งขวาเบิ้ลไป2ดอกครับ แทงเข่าขวาครับวงใน เลี้ยวมาได้เลี้ยวมาได้แล้วโอ้โหตีเข่าซ้ายครับ
เอาละครับ
ฉมวกทอง
ตอนนี้ดูว่าเริ่มจะทำได้ดีขึ้นแล้วนะครับทางด้านของฉมวกทอง พันพยัคฆ์เองพยายามจะออกแข้งซ้ายโอ้โหฉมวกทองก็เบียดโต้ขวาสวยๆมาดูกันนะครับตอนนี้ตั้งรับเยอะไม่ดีแล้วนะครับทางด้านของพันพยัคฆ์ต้องขยันครับเพราะฉมวกทองนี่ยาฉีดมาเยอะเหลือเกินนะครับในช่วงพักยกที่4
เอา ฝีมืออยู่กับแดงแข็งแกร่งน้ำเงินพาไปที่มุมพาไปเที่ยวพาไปเที่ยวฉมวกทองตีเขา ลุย เดินมองพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงให้เดินไหม อ้าว แม่พันพยัคฆ์ไม่เดินอยู่แล้วนะครับ ทีมงานบอกว่าไม่ต้องเข้าแล้วฉมวกทอง
เอาละครับยังคงจะขยับเข้าหา
ยาน้ำเงินนี่ 100,000 บาทนะครับเดี๋ยวดูครับว่า ผ่านไม่ผ่านครับ แต่ดูเหมือนว่าแหม พอหรือยังครับพอไม่พอครับขออีกหน่อยหรือเปล่าครับแข้งขวาครับ พันพยัคฆ์ยกขึ้นมาบังไว้ได้นะครับ ชูกำปั้นมั่นใจนะครับฉมวกทองครับ
ตอนนี้ทางด้านของพันพยัคฆ์จะเดินมั่ง
พันพยัคฆ์บ้างเลยครับขยับเข้ามา
พยายามจะเดินขยับมั่งแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โห โอ้โห คืนเหมือนกันเรียกว่าออกอาวุธนี่ทันกันเลยครับคู่นี้
โอ้โห ฉมวกทองนี่ตามหลักเนี่ย ทีมบอกว่าไม่ให้เดินแล้วขยับเข้ามา มาแทงไปดอกนึง พันพยัคฆ์กันไว้กันไว้เอาตีมาตีมาตีมาโอ้ต่างฝ่ายต่างเฮต่างฝ่ายต่างเฮเอาเอก
1 นาทีสุดท้ายครับ ยกที่5เอาอีกหรือเปล่าครับชูกำปั้นมั่นใจทั้งคู่นะครับ สุดท้ายท้ายสุดจะจบแบบไหนครับคู่นี้กรรมการปวดหัวอีกแล้วนะครับมุมแดงพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์น้ำเงินนี่ฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยครับ โอ้โหเป็นแบบนี้ทุกคู่กรรมการบอกไม่ไหวครับ
ดูแล้วว่าต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้ฉมวกทองเองก็มั่นใจนะครับพันพยัคฆ์ก็มั่นใจ คุมเชิงดูกันเป็นส่วนใหญ่ครับตอนนี้รอเวลานะครับเสียงระฆังยกสุดท้ายนี่ เส้นยกสุดท้ายนี่ดังขึ้นครับ เอานะครับมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับว่า กรรมการนะครับจะหันไปทางไหนครับ โอ้โหเป็นทางด้านของพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับ
วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับเรา3คนและพร้อมทีมงาน PETCHYINDEE ลาไปเลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ